สวัสดีครับนะคลิปนี้นะครับพี่จะมาสอนนะครับวิธีนะครับการสมัครสอบกพนะครับสำหรับน้องๆที่ต้องการจะสอบนะครับนะจะได้ดูว่าเฮ้ยขั้นตอนเนี่ยการสมัครเนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ ขั้นแรกนะครับก็น้องเข้าไปที่เว็บไซต์ตัวนี้เลยครับ jobocsc นะครับ .go.th นะครับเมื่อกดเข้าไปนะครับ มันจะขึ้นหน้านี้มานะ ขึ้นหน้านี้มาเลยครับ คราวนี้พอขึ้นหน้านี้ไปนะครับ มันจะมีรายละเอียดว่าเฮ้ยมีการสอบแบบ exam นะแบบ paper นะครับ ซึ่งเรานะครับสามารถเลือกสอบได้รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะครับนะคราวนี้พอเข้ามาแล้วเนี่ยครับ ให้น้องคลิกครับตรงนี้ครับ การสอบเพื่อวัดความรู้ความสามารถทั่วไปครับประจำปี 66 นะครับ ปีนี้ปี 66 ก็กดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปนะครับ มันจะขึ้นหน้านี้มานะครับ ซึ่ง ก็ให้เราอ่านคำแนะนำนิดนึงครับ เห็นไหมเขาบอกว่า ในการสอบเนี่ยเลือกสอบได้รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเท่านั้นนะครับนะ paper หรือไม่ก็ exam นะครับ แล้วก็การสมัครเนี่ยจะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อเราจ่ายเงิน <laughs> สมัครแล้วอย่าลืมจ่ายเงินด้วยไม่งั้นจะใบสมัครจะถูกยกเลิกนะครับนะคราวนี้พอเราจ่ายเงินแล้วเนี่ยเราสามารถตรวจสอบ การสมัครเนี่ยได้เนี่ย หลังจาก 1 วันนะครับ พอจ่ายเงินแล้วปุ๊บ ก็รออีก 1 วันเราก็เข้าไปตรวจสอบได้ว่าเฮ้ยเราจ่ายเงินการสมัครเสร็จสมบูรณ์ หรือยังนะครับอ่ะคราวนี้ ตรงนี้เขาก็ให้เลือกครับว่าเราจะสมัครแบบไหนนะครับอันนี้ พี่จะสมัครแบบ paper นะครับพี่สมัคร paper กดเข้าไปครับนะมันก็จะขึ้นหน้านี้ก่อนอื่นก่อนสมัครเราดูก่อนว่าเฮ้ยเนี่ยครับที่นั่งสอบมันเต็มหรือยังนะครับมันเต็มหรือยังก็มันจะมีนะครับหน่วยสอบอยู่นะครับน้องก็ดูเลยว่าเราจะลงสอบหน่วยไหนเอาที่เราใกล้บ้านหรือว่าก็แล้วแต่นะครับ ดูเลยครับอย่างนี้เห็นไหมราชบุรีขอนแก่นสุราษฎร์สงขลาเนี่ยศูนย์สอบพวกนี้เต็มหมดแล้วนะครับนะซึ่งเราจะสมัครไม่ได้แล้วนะครับ เราก็ต้องไปสมัครศูนย์สอบที่ยังไม่เต็มสมมติพี่เลือกกรุงเทพแล้วกันนะครับ ยังไม่เต็ม นะ จากนั้น น้องก็เข้ามาตรงนี้เลยครับ สมัครสอบครับกดปุ๊บเข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับ ให้เราใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชน กรอกไปเลยครับ พอใส่เสร็จปุ๊บ นี่เขาให้ใส่ตัวเลขนะครับ รหัสยืนยันตัวตนพวกนี้นะครับ ก็28891ใส่ไปนะครับ แล้วก็กดตรงคำว่ายืนยันนี่นะ จากนั้นมันจะขึ้นหน้านี้มาไหมครับ แล้วก็ด้านบนจะเป็น step 1ตรวจสอบข้อมูล step 2กรอกข้อมูลและเลือกรอบสอบ step 3ตรวจสอบความถูกต้องนะครับ และยืนยันการสมัครสอบ แล้วก็ step ที่ 4 คือการชำระเงินนะครับ นะอันนี้ก็เลขบัตรพิมพ์ไปแล้วนะครับ อันนี้เขาเลขหลังบัตรครับขอเลขหลังบัตร เพราะฉะนั้นเราดูนิดนึงเลขหลังบัตรคืออะไรนะครับ อันนี้พี่พิมพ์ไปนะครับ ต่อไปคำนำหน้าชื่อใส่ไปเลยครับ คราวนี้ใส่ชื่อครับ ภาษาไทยนะครับ ใส่ไปเลย ชื่อ นามสกุล อันนี้เรากรอก ไปได้เลยนะครับ วันเดือนปีเกิด แล้วก็อันนี้ให้กรอกเลขรหัสยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับ 4 2 6 1 9 นะครับ แล้วก็มากดตรงยินยอมตรงนี้นะครับ ติ๊กปุ๊บมันก็จะขึ้นปุ่มยืนยันมาให้เรา เราก็กดเข้าไปเลยครับ จากนั้นระบบเนี่ยก็จะขึ้นตัวนี้มาครับ ระบบได้รับข้อมูลเรียบร้อยแล้วขณะนี้กำลังตรวจสอบข้อมูลของท่าน กรุณาคอยสักครู่นะครับ หรือ ข้อมูลไม่ถูกต้องแสดงว่ามีตรงไหนผิดนะครับ ขึ้นตัวนี้ เพราะฉะนั้นรับทราบแล้วไปแก้ครับ น่าจะ เลขหลังบัตรนี่เลยครับ พี่ลองพิมพ์ใหม่ ชื่อใหม่ครับ กรอกไปให้หมด ยืนยันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ รอเขาตรวจสอบข้อมูลนะครับ โอเคนะครับ ถูกต้องแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับ จากนั้นหน้านี้มีให้เลือกอีกอาชีพครับอาชีพ เราก็ใส่ไปอาชีพอะไรนะครับ บ้านเลขที่เลยครับ อันไหนไม่ได้ไม่มีก็ขีดไปนะครับ จังหวัด นี่ อำเภอ ตำบล รหัสไปรษณีย์ แล้วก็ อีเมลนี้ก็เขาบังคับใส่ มือถือ โอเค ฉุกเฉิน โอเค คราวนี้ ช่องนี้เขาให้ใส่รหัสนะครับความยาว8ตัวอักษรโดยเป็นตัวเลขหรือตัวอักษรภาษาอังกฤษเท่านั้น ตัวเลขใส่ไปเลย8ตัว8ตัว อันนี้ พิการหรือไม่มีความพิการในนี้เพื่ออะไรครับถ้าพิการเขาจะได้จัดสถานที่ไว้ให้เรานะครับอำนวยความสะดวกให้เรานะครับ อันนี้ไม่พิการก็ติ๊กไปครับ ก็ไม่มีนะครับไม่มีข้อมูลนี้ไม่มีนะครับ ข้อมูลใบผ่านภาคกอันนี้เรายังไม่ผ่านนะครับ ระดับที่จะลงสมัครสอบสมมติจะลงปริญญาตรีก็คลิกไปเลยครับอันนี้อยู่ที่เราจะลงนะครับ เลือกเลยครับปริญญาด้านไหนครับ อันนี้วิทยาศาสตร์วิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตคลิกไปนะครับ สาขา อื่นๆสิ่งแวดล้อม อันนี้สถานที่ศึกษาก็ ของพี่ในประเทศนะครับก็คลิกไปเรื่อยๆนะครับเป็นรัฐบาล เกษตรศาสตร์ จบแล้วนะครับ วันที่จบการศึกษาวันที่1อันนี้เราดูในนี้ครับ1มีนาโอเค เรียบร้อย เกรดเฉลี่ย 3.20 ใส่ไป ให้ครบคราวนี้ตรงนี้เลือกศูนย์สอบครับน้องก็ติ๊กได้เลยครับพี่จะเลือกกรุงเทพนะครับที่ว่างอยู่ จากนั้น ท่านเคยสมัครสอบไหมโอเคเคย ท่านสมัครครั้งที่เท่าไหร่อันนี้สมมุติครั้งที่2เหตุผลในการสมัครครั้งนี้วัดระดับความรู้ตัวเอง ท่านต้องการรับข่าวสาร SMS หรือไม่อันนี้พี่ไม่เอานะก็ไม่คลิก ขอรับรองว่าข้อมูลเป็นความจริง แล้วก็ ติ๊กตรงนี้ครับข้าพเจ้ายินยอมให้สำนักงานกพเก็บรวบรวมนะครับ แล้วก็กด ส่งใบสมัครนะครับ กรุณาระบุจังหวัดที่ทำการกรอกบัตรด้วย ดูซิตรงไหนเรายังไม่ได้กรอก ตรงนี้นะครับตรงนี้ลืมนะครับ จังหวัด ใส่ไปครับเพศ สัญชาติ เชื้อชาติ ศาสนา สารภาพ สมรส คลิกใหม่ครับกลับไปคลิกยืนยันใหม่ส่งใบสมัครใหม่ โอเคก็สำหรับการกรอกใบสมัครเสร็จแล้วครับนะเสร็จแล้วตอนนี้นะก็เหลือขั้นสุดท้ายครับก็คือชำระเงินครับ นี่ตรงนี้ยืนยันนะครับตรวจสอบให้ดีนะครับ ถ้ากดยืนยันตัวนี้แล้วจะแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเราดูแล้วมีตรงไหนผิดพลาดเราก็กดแก้ไขยังทันอยู่นะครับ อันนี้พี่ตรวจสอบมาแล้วก็ ยืนยันเลยครับข้อมูลถูกต้องกดยืนยันโป๊ะ นี่เราก็ถือว่านะครับ กรอกใบสมัครเสร็จเรียบร้อยเหลือขั้นตอนสุดท้ายก็คือชำระเงินเนาะก็ กดพิมพ์ใบชำระเงินตรงนี้เลยครับ นะแล้วก็ไปจ่ายที่ธนาคารหรือ ATM เห็นไหมครับจะนี่ รับบริการเสริมตรงนี้นะครับก็ได้นะครับ นี่ คราวนี้อ่านตรงนี้นิดนึงนะครับเห็นไหมครับคำเตือนผู้สมัคร สอบต้องชำระค่าธรรมเนียมการสมัครสอบภายใน วันที่ 4 คือเขาจะมีเวลารู้สึกประมาณ24ชั่วโมงดูแลวประมาณเนี้ยนะครับก็อันนี้เราสมัครวันที่3เขาต้องจ่ายภายในวันที่4นะครับนี่โดยค่าธรรมเนียมดังกล่าวจะไม่จ่ายคืนให้คือเราสมัครจ่ายไปแล้วเขาไม่คืนให้ครับนะ นี่ถ้าจ่ายไม่ทันก็ใบสมัครจะถูกยกเลิกเราก็ต้องมากรอกใหม่นะครับแล้วก็นี่เขาแจ้งว่าเฮ้ยให้มาตรวจสอบเนี่ย การสมัครเนี่ยหลังจากชำระเงินไปแล้ว2วันนะครับอันนี้เราสามารถใช้ QR code นะครับชำระผ่านทางพวก Netbank ได้ด้วยไหมครับเนี่ยเขาให้สแกน QR code ได้นะครับหรือจะไปสมัครจะไปจ่ายนะครับ ที่ตู้ ATM หรือเคาน์เตอร์ที่ธนาคารก็ได้นะครับแล้วแต่เราสะดวกเลยนะครับเดี๋ยวนี้ ก็ค่อนข้างทำโอเคนะปีนี้ก็ทำโอเคแล้วก็มีให้กรอกข้อมูลก่อนด้วยนะ เพื่ออะไรครับคือตอนสมัครเว็บชอบล่มนะครับ <laughs> ก็เลยให้มีการกรอกข้อมูลกันก่อนนี่ก็ถือว่าพัฒนาขึ้นดีๆนะครับ โอเคก็เสร็จเรียบร้อยนะครับนะขั้นตอนสุดท้ายก็แค่ไปชำระเงินนะครับการสมัครก็จะถือว่าสมบูรณ์นะครับพอจ่ายเงินปุ๊บก็อย่าลืมเข้าไปเช็คนิดนึงว่าเฮ้ยเราการสมัครเนี้ยเสร็จสมบูรณ์หรือยังนะครับนะก็ หลังจากชำระเงินภายใน2วันก็เข้าไปตรวจสอบสักนิดนึงนะครับนะโอเคก็ แค่นี้เองครับขั้นตอนการสมัครไม่ยากนะครับแต่นี้ค่อนข้างสมัครเนี่ยสะดวกนะครับแล้วก็ไม่ยุ่งยากโอเคก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ